ว้ายสุดโอ้ย
โอ้ย
พี่เขาไม่ได้ใส่แมสมาซะด้วย
รีโตนเพิ่นแน่ โอ้ยเนาะ
จะมันมักย่องคือบอยศิริชัยเนาะ
ให้แต่บ่อาบน้ำอยู่นั่นนะ <laughs>
เห็นแบ่งร้อยแบ่ง500บ่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะคะขอให้รวยๆขอบคุณคุณแม่ด้วยโอ้ยอีแม่เรามาเต้นอาหารบ่ได้นี่ใส่สุดไหมมาเต้นอาหารบ่ได้นี่ ห้ามบางยากด้วยนี่ เลิศบ่ ที่สุด ผ่านมาเป็นในช่วงแรกกับแอนอรดีในค่ำคืนนี้ค่ะ งานกาชาดเว
จ้า
ฟผู้สาว
ว่าไงครับ
เฮาหูละบ่มาทางเฮาดอกทางคันเป็นแบบนี้ บ่ได้มาเบิงแอนนี่เบิงทรงนี่
ขอบคุณมากครับ โอ้ย
เออ
ซื้อขนมมาฝากด้วย
เออ
เอาใจใส่ไปไหมเนี่ย
อ๋อ
หวานปะ
เออ
<laughs>
บอกแม่ว่ามาเบิงแอนอรดีแต่ว่าบ่แมนดอก
ขอบคุณมากครับ
พ่นน่ะ อย่ามาถ่ายรูปกับฉันนะ ถ่ายไหมโอเค ลูกสาวมันจะใส่ดิลูกสาว บ้านเข้าว อ๋อเลิศโอเค บุมแมลงแป๊บหนึ่งนะคะตัวเอง
เอกมาก
เดี๋ยวมันสว่างเองอุ๊ยเข้าข้างตัวเองเวอร์พลังบวกเวอร์ โอเค
เดี๋ยวมันปรับเองเดี๋ยวมันปรับเอง
1 2
เฮ้ย ยิ้มแน่ยิ้มแน่ อะ
มาขึ้นน้องลิ้นทาคอนย่างเถอะ ว่าแมนติโอ้คนละคน
บ้าบาปเนาะ
ขอบคุณค่ะ ชอบเวฟใช่ไหมเดี๋ยวพี่ติดต่อให้ เดี๋ยวพี่บอก
เบาเอา
เวฟเพิ่งจะ19เองนี่
ฮะ
<laughs>
หล่อนโพด
จริงไหม
ฮะ
มีแฟนหรือยัง เอาดีๆ
ยาก มีแต่กำลังใจที่ดีครับ แฟนคลับนี่เด้ทักมาสู่มือเด้
เวฟ อย่าถามพี่คืนแล้วกันพี่ตอบไม่ได้
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะผัวไม่ให้มี
<laughs>
จบนะแม่จบนะคะ
ก็เศร้าเอาแล้ว
เอาคือบอกคักเถอะ มานำกันบ่นี่
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ๋อโอเค
พูดตามความจริง
กะสิโซตะนักดนตรีสันบ่เฮ้ยจังได
เดี๋ยวสั่นตัวนักดนตรีเพิ่นโสดได้ล่ะแม่
อ๋อ
โห เยอะเลยอ่ะ
สงขลา
<laughs>
ของแท้ได้หนีไปนะหมอ <laughs> ขอบพระคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆความน่ารักของทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังผล
เดี๋ยว
ใครไปหมุนนาฬิกาอะไรมากมาย
นี่มันเดินเร็วจังเลยวะเนี่ย
พี่วันนี้หนู ต่อจนถึง
ฟังล่ำบ่
เพิ่นว่านางฟังล่ำด้วยนี่ เฮ็ดจังไดอ่ะ
ล่ำทางไหนจอล่ำได้ปะ
เวลามันจำกัดโอเคแม่บ่ได้ฟังขอโทษหลายๆเด้อค่ะแต่ว่าสิล่ำไม่ฟังอยู่ก่อนหนึ่ง
ครับ
เนาะแม่พ่อบอสามเพลงเลยบอ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด <laughs> นะคะแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่สามเพลงได้ไหมคะพี่ ได้
ลุกขึ้นโยกในช่วงท้ายกับพวกเราอรดีแบนด์
หมดเร็วจัง
ไอ้ยะ